เนยอุ้มท้องฉลองครบ 11 ปี อาร์มพาสวีต-เดินไปกินข้าวใกล้บ้านหัวหิน เรียกว่าเผลอแป๊บเดียวครับครองรักกันมา 11 ปีแล้ว สาวเนย โชติกานะครับยังสวยเซ็กซี่ ว่าที่คุณแม่ลูกสองโพสต์ภาพอุ้มท้อง ขณะที่หนุ่มอาร์มสามีนะครับพาไปฉลองครบรอบ 11 ปีกันที่หัวหิน พร้อมกับน้องอคิณลูกชายตัวน้อย พร้อมกับแคปชั่นว่า ครบรอบ 11 ปี 6/3/63 #อาคินFamily # ปีนี้ป้าเขาพาไปสวีทที่สวนสัตว์ และเดินมากินข้าวใกล้บ้านเหมือนที่มาปกติเลยจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกว่าสาวเนยนั้นครับใกล้คลอดลูกสาวตัวน้อยเข้ามาทุกทีแล้ว โดยเจ้าตัวนั้นอุ้มท้องมา 35 สัปดาห์ โชว์ความเป๊ะปังและความแซ่บในชุดบิกินี่ ยืนโพสท่าสุดแซ่บริมหาด ทำเอาเพื่อนๆและแฟนๆนะครับเข้ามาชมกันว่า เป็นคุณแม่ท้องแก่ที่สุขภาพดีๆ และออร่าความสวยมาเต็ม แถมยังพากันเข้ามาขอเคล็ดลับความงามกันเพียบ ต้องบอกว่าครอบครัวนี้เขาน่ารักกันมากๆครับสำหรับครอบครัวของสาวเนย โชติกา อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ